สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสอนโปรของสาวน้อยอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ย เนี่ยสาวน้อยติ้งอะไรเนี่ยของ Rust นะ มันก็ดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปไปล่ะ เออ เนี่ยมันจะรูปแบบนี้ แล้วเราก็เปิดร้านเราก็ดับเบิลคลิกร้านเลย แล้วเราก็ปรับไปเป็นแล้วกันปรับให้น้อย แล้วแล้วก็เริ่มโอเค เข้าไปเลย เอาแล้วครับ แป๊บนึงนะ นี่ครับโปรสาวน้อยเต้ของ Rust นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างไว้โหลดกัน โอเคเราก็ก๊อปโค้ดแล้วก็นะโค้ดที่ทำให้เกมลื่นๆนะเออ ก๊อปกันเลยนะ ก๊อปเลย กด เอฟ หนึ่ง นะเพื่อเปิด Ctrl V วาง แล้วก็เราก็หาเซิร์ฟ ไอ พี อ่ะที่เราต้องการเขาเล่นอ่ะเออก๊อปมา ตอนนี้ดีกว่า ผมก็โหลดมาอยู่แล้วนะ ก็ Ctrl V วางปั๊บ รอก่อนแป๊บนึง รอมาครับ นะครับ ฟังก์ชันก็มีโชว์ชื่อ มองหลายสี มองแร่ เอาต้นไม้ออก และเร่งแสง เออ เราก็ไปดูวิธีใช้กันดีกว่า นี่เวลาแรกไปยังไงเวลาให้ถอดอย่างนี้แหละเออ ชื่อ L N S R T F สองก็ได้ สอง L N I P ก่อน เห็นปะมันจะขึ้นตรงรูป D สาม D อะ กดขวาเพื่อใช้ก็ล่ะ เออ เราก็เรียกมาเปิด เนี่ยลูกศรขึ้นแล้ว เห็นไหมต้นไม้ออก เออ เราก็ลองไปดูกัน